ชนะเอาเลยครับก็เจ็ดโหลนะครับสวนสัตว์สวัสดีคนไทยที่ไปซื้อลำไยนอกโลกทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็พบกับผมนะครับเนม MNJ TV ก็นะครับท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับผมเนี่ยเพิ่งจะโดนพี่กี้แกล้งไปนะครับผมเนี่ยจะมาเอาคืนทันทีเลยนะครับและผมเนี่ยล่าสุดผมเพิ่งไปโดนแกล้งมานะครับคือมีคนมาแกล้งผมโดนรถชนก็คือดีเมอร์นะครับผมผมเนี่ยก็เลยเอาเนี่ยแหละเอาคอนเทนต์เนี่ยแหละคือแบบโดนแกล้งแล้วอยากจะแกล้งคืนแบบเร็วๆเลยแบบเรียวๆแบบไม่ต้องมานั่งเตรียมกันเนี่ยโอเคท่านผู้ชมครับหากใครชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับผมและช่วงนี้นะครับผมช่องผมเนี่ยมันบั๊กนิดนึงนะครับก็คือว่าบางทีเนี่ยมันอาจจะไม่แจ้งเตือนหรือมันอาจจะแจ้งเตือนช้าหรืออาจจะแจ้งเตือนไม่ตรงเวลาเนี่ยให้ทุกคนนะครับผมกดยกเลิกติดตามนะครับแล้วกดติดตามใหม่นะครับแล้วก็กดกระดิ่งใหม่นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งใหม่แล้วอย่าลืมเลือกกระดิ่งเป็นทั้งหมดให้ด้วยนะครับผมจะได้แจ้งเตือนทุกคลิปและจะได้แจ้งเตือนตรงเวลาเป๊ะๆนะครับผมใครที่กดให้ผมเนี่ยรักนะครับผม Good girl โอเคครับผมเดี๋ยวเราจะไปเริ่มแผนการกันเลยแต่ว่าแผนการนี้เนี่ยผมต้องให้จานทีมาช่วยนิดนึงนะครับผมโอเค
Of the bad thoughts, hating others cause you know that they got a lot. Forget that though, you got plenty, you're alive in this life, you got time, go get it. All these thoughts keep me up at night, yeah. What am I doing, did I do it right, yeah. All these thoughts keep me up at night, yeah. I can't think straight.
ทีมทีม
เหรอ
มาดูคอมให้หน่อยดิคอมอ่ะ
คอมทำไมอ่ะ
มันเล่นไม่ได้อ่ะบุญแต่มาดูให้หน่อยดิ
มันก็ลบลงใหม่เลย
เอามามา มึงดูอะไร
ไม่มีอะไร มีอะไรทำคอมอะไร หยัง
คือว่าวันนี้เว้ยกูจะแกล้งกี้ โดยการที่
จะจะแกล้งเลยเหรอพูดเซอร์ไพรส์จะแกล้งเลยเหรอ
เออ เออแกล้งเลยแกล้งต่อเลยเลยนะทีมนะ ก็แผนการในวันนี้ก็คือเราเนี่ยจะแกล้งออกไปข้างนอก
อืม อ่ะ
และขับมอเตอร์ไซค์กันไปแค่สองคน
อ่ะ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราเนี่ยก็จะโทรไปหาพี่กี้และส่งข้อความไปหาพี่กี้ว่าเรารถคว่ำและกูเนี่ยได้รับอุบัติเหตุหนักมาก
โอ้โห
เออ
เล่นแรง
เออคุณทุกคนอย่าโกรธผมนะครับเพราะว่าหลายๆคนบอกว่าให้แกล้งแฟนแรงๆอะไรเงี้ยได้เราก็จัดแกล้งแฟนแรงๆให้นะครับผมเพราะฉะนั้นอย่าโกรธผมนะ
เอ้า แล้วจะ แล้วเขาจะเชื่อเหรอแค่แกล้งให้ตกใจเฉย
ใช่แกล้งให้ตกใจเชื่อไม่เชื่อไม่รู้เลยเราเลียวไงเราไม่เตรียมยังไงเราเพื่อนเนอะโอเคโอเคเดี๋ยวเราจะเริ่มแผนการกันเลยนะครับผม
อ๋อ อ่ะ
โอเคครับตอนนี้อาจจะมืดนิดนึงนะครับผมเอากล้องแอบมาซ่อนไว้ข้างนอกนะครับแต่ยังไม่ได้ปรับแสงอะไรเลยนะครับผมโอเคเพื่อนไป ขั้นตอนแรกเดี๋ยวเราไปไปเอ้ยโอ้โหไฟอัตโนมัติไฟอัตโนมัติ
โอ้ยเอ้ยโอ้ย ไฟ โคตรเท่เลยโคตรจับ
เออ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไปไอ้นี่กันก่อนไปเซเว่นแล้วไปซื้อน้ำแดงเฮโรบอย
อ่ะ
ราดหัวกูเลย
ไม่เหนียวเหรอ
เออยอมอาจจะอาบน้ำไงเราไม่เหมือนนายนะเราไม่อาบน้ำเราเป็นคนอาบน้ำนะเพื่อน
โอ้เบอร์ โอ้ยแย่
<laughs> คลิปนี้นะผมลงทุนมากๆเลยนะผมเพิ่งอาบน้ำมาแล้วผมจะต้องลงทุนไปอาบน้ำใหม่เพราะฉะนั้นขอคนละหนึ่งไลค์นะครับผม ครับก่อน โอเคครับทุกคนผมไปซื้อไอ้นี่มาละนี่ ผมว่าสปอนเซอร์เฮโรบอยต้องเข้าผมแล้วล่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวกูทำแผลเอาฟาดหัว <laughs> แผลจริง
เฮ้ยเอางี้ดีกว่าสลับกันไงมึงเป็นคนรถล้มแทน
เรียวๆเออ
แล้วกูเอาไอเนี่ยฟาดหัวมึง
โอ้โหเกิน
เนียนเลือดจริง
ไม่ไม่ไม่
คือจริงเลยตอนแรกอ่ะผมอ่ะคิดว่าจะไปถ่ายกันตรงสวนนะครับผมแต่ว่ารถอ่ะมันผ่านเยอะเนี่ยขนาดตอนกลางคืนเนี่ยรถมันผ่านเยอะนะครับผมแต่ถ้าไปถ่ายตรงสวนเนี่ยพอรถมันผ่านเยอะเนี่ยเดี๋ยวเขาเห็นผมรถล้มเขาอาจจะรวบกูแล้วขึ้นโยนรถขึ้นรถพยาบาลแล้วก็พากูไปโรงพยาบาลแล้วหรือไม่เขาก็อาจจะแบบนี้ก็ได้นะเว้ย
อ่า เออ ใช่ ฮะ
เขาเห็นกูมีเลือดอาบทั่วตัวใช่ป่ะ
เออ
พอยามผ่านมาปุ๊บไงเขาก็จะรวบไปทีมเลยล็อก <laughs> กูทำอะไรเขา
เราก็แย่แล้ว <laughs> ผมทำอะไรผิดครับ
ผมก็เลยนะครับคิดว่าเราจะย้ายไปถ่ายตรงหน้าบ้านนะครับผมไอ้ทีมึงบอกเพื่อนมึงเลิกเห่าดิ
วงเพื่อนกูอะไร
เดี๋ยวผมจะ
เอาว่าว่า
โอ้โหไม่ไปไปไปเดี๋ยวค่อยอธิบาย
เฮ้ยมันพร้อมบวกว่ะเราบวกเลยปะ มันเปรี้ยวมาหลายครั้งแล้วนะตอนนี้
ธรรมดาครับหมาก็อยากจะกัดกับหมาเป็นธรรมดา ยังไงก็ต้องขออภัยกับคำหยาบที่มีมึงกูมึงอะไรออกมาด้วยนะครับเพราะว่าผมก็ประมาณว่าอยู่กับเพื่อนสนิทกันนะเนาะผมไม่อยากแบบว่ามาเฟกหน้ากล้องอะไรเงี้ยเราเรียวๆเปิดใจให้คนดู
ใช่ ใช่ใช่ ใช่เปิดตูดอะ
ฮะ
โอ้มันโทรไปเลยเฮ้ยใครโทรมา
ไอ้ดีมโทรมา
โทรมาทำไม ข้างรถรถคันจะล้มเลย
ฮัลโหล พี่ทำพี่ทำคลิปอยู่น้องชาย
อ้าวทำคลิปอยู่เหรอ
เออเออแค่นี้ก่อนแค่นี้ก่อน
อ่าโอเคโอเค
ระแวงยามคือถ้าถ่ายตรงนู้นนะคนรถมันผ่านเยอะเขาจะตกใจกันจริงๆผมก็เลยมาถ่ายหน้าบ้านนะครับผมแต่ว่าไม่ต้องห่วงครับเราเนียนอยู่แล้วเพราะว่าพี่กี้อยู่ในบ้านยังไงก็ไม่ได้ยินสปอนเฮลูดอยต้องเข้าผมแล้วครับ
ใช่ใช่ อืม
โอเค คือไอ้ดีแบบมันเอารูปมาจากเน็ตหรือเปล่าไม่รู้นะ
อ่า
ผมไปเข้าแชทมา นี่ ขาเจ็บ
เนี่ย
<laughs> ขาเจ็บบ้างแล้วก็นี่เห็นไหมค่าอุบัติเหตุ <laughs> ทึกภาพมาเออแล้วก็ส่งไปให้กี้ดู เขาอาจจะโทรมาเครื่องมึงก็ได้พี่กี้อ่ะ
โทรมา
เออ
โอ้โหถ้าโทรมาเนี่ยฝนตกแล้วนะ
อันนี้เราคุยกันล่าสุดนะครับวันนี้คือรหัสเข้า Among Us นะครับผม ร <laughs> หัสเข้า
เออ
Among Us แล้วผมบอกให้ปลุกสิบโมงอันนี้ผมถ่ายรูปโอนเข้านี้แบบเพื่อถ่ายปกนะครับผมเจแล้วผมจะส่งรูปไปก่อน อันนี้บอกว่า กี้นี่ทีมนะเนมมันรถล้มอยู่ข้างนอก <laughs> อ่านแล้วอ่านแล้วอ่านแล้ว เก็บของมีค่าแป๊บผมว่าต้องเปื้อนแน่เลย
อืมเอาตังค์ไว้กับกูได้ลุงเพื่อนเดี๋ยวเอาไปใช้ด้วยเลย
โอ้โหไอทีมมีบุญได้สะพายกระเป๋ากุชชี่แล้วเว้ย เพื่อนนาฬิกากับกระเป๋ากูนี่ร่วมแสนเลยนะเพื่อนนะ
จะเอาไปขาย
โทรมา
ฮัลโหล
อยู่ไหน
ล้มอยู่ตรงน่ะตรงแยกอะไหนเนมเนมหนักมากเลยตอนเนี้ย
แยกไหนอ่ะพากันไปพากันไปถึงไหนเนี่ย
ไม่ออกไปตลาดตรงข้างหน้านี่ไงตรงเลยไฟแดงมา
แล้วตอนนี้เป็นยังไงบ้างแล้วเนี่ยไปโรงพยาบาลยัง
ไอเนมหนักมากเลยรอรถปอเต็กตึงมารับอยู่น่ะ อืมเลือดไหลเต็มตัวเลยอะ
อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนอ่ะ
อยู่ตรงเลยไฟแดงอะ คือ ผมไม่รู้ทำไงเหมือนกันคือขับ
เติมน้ำมันออกมาเติมน้ำมัน
คือน้ำมันมันหมดด้วยอ่ะก็เลยออกมาเติมน้ำมันด้วยแล้วก็เลยแวะไปตลาดแล้วเมื่อกี้รถมันเฉี่ยวอ่ะแล้วไอเนมมันหลบไม่ทันคือทีมอ่ะไม่ค่อยเป็นไรแต่ว่าไอเนมคือแบบหนักมากเลยอ่ะขาหักหัวแตกด้วยทีมก็นั่งเนี่ยนั่งอยู่กับมันเนี่ยมันรอพอได้ตึกมาทีมแยกออกมาเนี่ย ทำไงดีอะกี้
มาแค่นี้ก่อนแค่นี้ก่อน
แค่นี้ก่อนนะกี้เขาบอกให้ทีมนี่แล้วอะ
อยู่โรงพยาบาลไหนอ่ะจะไปหา
ไม่รู้
เขาจะเขาจะไปที่ไหนอ่ะอยู่ตอนนี้อยู่ตรงไหนนะ
ไม่กูบอกว่ากูหัวแตกสลบอยู่มึงอะขาหักแขนหัก
กูกูไม่รู้มึงพูดอะไรกูกี้มึงกี้มึงก็เขียนให้กูดิ
เลียวจริง
จะคิดสดเร็วแก
เดี๋ยวถ่ายรูปกูนอนคู่กับรถ
เออ
โอเคปะโอเค
ได้เวลาสนุกแล้วได้เวลาสนุกแล้วเอามือถือไว้กูเอามือถือไว้กูเดี๋ยวมันโทรมา เออ
ทุกคนครับผมขอคนละหนึ่งไลค์นะครับผมผมจะทำคลิปแกล้งพิกกี้บ่อยๆนะครับ ทีม
เฮ้
กูไม่ทำละ
ทำไม
กูกลัวเหนียว
ไม่เป็นไรกูทุบมึงเลยเอาแบบเรียวๆเลยเพื่อน
ขอคนละหนึ่งไลค์นะครับทุกคนขอคนละหนึ่งไลค์นะ
เทเลยเทเลย
กูทำอะไรเนี่ย
รัดเชือกด้วยรัดเชือกด้วย
กูจะบ้าเหรอ
เอาก็รัดเชือกรัดหัวไงจะได้เนียนๆไงเพื่อน
ขอคนละหนึ่งไลค์นะครับทุกคน เออดีไหมดีไหม ถ่ายส่งไหมเขาอย่างนี้
เออ รัดคอด้วยรัดรัดหน้ารัดหัวด้วย โอ้ลงทุนจัด รัด
เออไอ้เหี้ยเขาตาเออเออ
ตรงไหน เฮ้ยไอ้เหี้ยมันมันมันไม่เสร็จมาเพื่อน เอาไง
ถ่ายรูปถ่ายรูปเร็วถ่ายรูป
เอาขวดออกก่อน มึงเอามาดิ
ถ่ายรูปถ่ายรูปเอาโทรศัพท์กูถ่ายรูปไปให้มัน
เออวันเนี่ยเนียมหนักมากเลยกี้เอาล็อกยังไงอะรหัสอะไร
สองหกห้าห้า
โอเคอ่านที่ธนาคารนะ
เออเออ
เพิ่มแสงไงวะเพื่อน
มึงใส่ให้กูไอ้เหี้ยเร็ว
เพิ่มแสงไว้เอาไป โอเคโอเคโอเคถ่ายถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
มึงมาถ่ายมุมอย่างงี้ดิมุมเสยลงมาอย่างงี้ดิ เออ
โอเคโอเค เดี๋ยวอย่าเอามือจับตา ส่งมาแล้วส่งมาแล้ว
มันว่าไง
เออกำลังส่งไปกำลังส่งไป
กูกูจับอะไรไม่ได้นะ
กำลังส่งไป งานแล้ว มันอ่านแล้วมันอ่านแล้วยังไงต่อ
แล้วมันไม่โทรมาวะเฮียมันเป็นห่วงกูเหรอ
กูไม่รู้
ไอ้เฮียเหนียว
เหนียวเหรอ
บอกว่า
เออมันอ่านแล้วแต่ว่ามัน
อ่านแล้วแล้วเอาไงอะ
ฮะโอ้ไม่โทร
เอาไง ไม่โทร
เออมันไม่โทร ยังมันอ่านแล้วมันไม่โทร
เอากูเหนียวไปทั้งตัวแล้วเนี่ยสปอนเฮลบอยครับติดต่อใต้คลิปนะครับ <laughs> ทีมทำไมวันที่เราแกล้งหลอกผีพิเศษเราไม่เอาเฮลบอยมาเทวะ
โหน้ำก็เหนียวเกิน
เหนียวมากทุกคนเพื่อทุกคนเลยนะ
ใช่
โอเคทุกคนตอนนี้ <laughs> พี่กี้ไม่ยอมโทรมานะครับผมก็จะรออยู่เงี้ยจนกว่าจะโทรมา
เหนียวจัดเลยนะ
เหนียวจริงมันเริ่มแข็งแล้วเริ่มแข็งก็เหนียวมาก
ไหน
อืม
เฮ้ย
โทรมาแล้วมาแล้ว
ฮัลโหลเก้ไอเนมไม่ดีเลยวะ ทำไงดีอะ
เอาหาหมอยังอ่ะ
ปอยตึงกำลังมา
ทำอะไรกันอ่ะ ที่รักที่รักแกล้งเขาเหรอ กินแบบแดงเลย
อีหยังวะ
เมียกูร้องไห้ทำไมวะ
ทำไมที่รักลงทุนจังเลยอ่ะ
สปอนเซอร์ฮิวบอยครับติดต่อ ใต้คลิป
โอ้ย อยากชอบ
มา พี่กี้ไม่กล้ายืนใกล้ผม ก็
เหนียวอ่ะ
โอเคครับผมเอาเป็นว่านะครับหากใครชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกด
โอ้ยไม่เอาแล้วไม่เล่นแบบนี
ตกใจไหม้
ตกใจดี
แกเขาเหนียวมากเลย
ยุงเยอะด้วยเล่นกันยังไงเนี่ยฮะ
ขอให้คนดูกดไลค์เขาเลยที่เขาแกล้งแก
ไม่เอาไม่กดไลค์
เอา
ฝากกด subscribe ด้วยนะคะ
โอเคครับผมวันนี้เนี่ยขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผมถ้าอยากให้แกล้งอะไรก็อย่าลืมครับ
อย่าอย่าแกล้งแบบนี้อีกโอเคไหม
ได้ครับผมจะไม่แกล้งแล้วครับมันก็เป็นลางไม่ดีต่อตัวเองเนาะโอเคอย่าไปทำกันนะครับผมก็ดูคลิปเพื่อความบันเทิงนะครับมาท่านผู้ชมโอเควันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย ไม่แกะไม่ได้
เหนียวเหนียวเหนียวจริง
วันที่ไม่มีใคร พอมาเจอกับเธอ เพิ่งจะมาเข้าใจ คงเป็นเธอที่ใจมันยังรอคอยและมันคงเป็นเกมที่เราไม่อาจ